ที่เที่ยวในไทยทั้งสวยและงามขนาดนี้ทำไมคนไทยถึงอยากไปเที่ยวประเทศลาวกันจ้า เดี๋ยวเรามาดูเลย วันนี้แพรวาจะพาเที่ยวหัวหินกันค่ะ จริงแล้วคนไทยไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวประเทศลาวก็ได้ เพราะว่าในประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้แพรวาก็จะมาอ่ะพาเที่ยวพาชมนะทุกคนในคลิปที่แพรวาได้ไปเที่ยวหัวหินนั่นเองนะทุกคนกะยังไม่ได้เปิดคลิปอย่างเป็นทางการ แต่วันนี้แพรวาจะเปิดให้ดูแล้วก็จะมาเล่าว่าทำไมคนไทยถึงอยากไปเที่ยวลาวทั้งที่ประเทศลาวอ่ะก็สถานที่ท่องเที่ยวมันก็ไม่ได้มากมายเหมือนในไทยเลยนะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงเลย จะเยอะขนาดไหนในไทยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า วันนี้แพรวาจะขอนำภาพที่แพรวาได้ไปเที่ยวหัวหินนะทุกคนมาให้ดูแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนในสถานที่เนาะเพราะว่าคนมันเยอะทุกคนอายเขานะแพรวาก็เลยไม่กล้าถ่ายเยอะเนาะก่อนจะไปดูก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แพรวาด้วยนะคะ อืมทำไมน้ำมันใสจังเลยอะโห
ใช่
อืมยังสวยเลย <laughs> ช่างพูดแล้วกระโดดไหมคะ
แต่ฝั่งนู้นนะเขาจะเล่นกันฝั่ง
แต่น้ำมันใสมากเลยเนาะ
เออฝั่งนี้ยังใสอยู่ฝั่งนู้นน้ำไม่นี่แล้ว
โอ้โห
ถ้าชะอำอ่ะชะอำน้ำดำเลย
โอ้
ชะอำอ่ะน้ำดำหัวหินยังไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่หาดมันสวยอยู่เนาะชะอำมันเนาะน้ำมันใสเพราะมันเป็นหินไงเนี่ย
เชอเอาหมวกไหมคะ
พี่ต่ายคิดถึงแม่ละ
แต่คิดถึงแม่เรา
ร้อนลูกเอาหมวกนะคะ
แต่เรากินข้าวกัน
ไม่ร้อนเหรอคะ ไม่ใส่เหรอ โอเคค่ะ
ไม่สวยค่ะ
ไปไปกินข้าวกัน
<laughs> ใส่แล้วไม่สวย อืมงามแท้มุมนั่น โอ้โห ทะเลหัวหินงามเนาะ งามหลาย นะ คนนั้นถ่ายรูปกันแล้ว มาเป็นทีม โอ้ภูเขา โอ้โห มีหินนำผู้พี่น้องเอ้ยจะเป็นงามพุ่นนะจ้ากราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เป็นทุกคนทุกท่านประจำมื้อนี้แพ่ว่ามาเที่ยวหัวหินกับเจ้านายจ้ะ เป็นจังไหนล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปแล้วเป็นแนวใดรู้สึกแนวใดล่ะบัดนี้แพรวาบอกเลยนะทุกคนว่ามันมีหลายมากๆเลยแต่ในความเป็นจริงบ่อนที่แพรวาไปนะทุกคนมันงามมากๆนะพ่อแม่พี่น้องเทิงงามเทิงแบบ เทิงงามเทิงม่วนบอกง่ายๆเลยเทิงงามเทิงเทิงม่วนนะทุกคนเพราะว่า อยู่เบิดคืนสอดแจ้ง <laughs> คิดเอาแค่นั้นแหละว่าม่วนส่ำใดนะทุกคนโอ้ยอยู่เบิดคืนสอดแจ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มีคนบอกว่า มีคนถ้าคนอาจจะถามเนาะว่าเห็นหลายคนหรือเปล่าที่เดี๋ยวแพรวาเอาหลูไปหลายคนนะทุกคนไปเป็นกลุ่มคณะอะไรเนาะก็เลยไปหลายนะทุกคนกะ หลักๆเลยนะทุกคนผู้บ่าวมีแต่ผู้บ่าวไทยทั้งนั้นนะทุกคนแต่ว่าเสียใจนะคะเขาไม่มีคนโสดค่ะทุกคนแพรวาก็เลย แห้วไปนั่นเองนะทุกคนเนาะแต่อยากจะบอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี่งามหลายคนงามมากๆเลยนะ งามสุดๆเลยนี่แหละล่ะเป็นหลายๆคนก็อาจจะโหว่าเป็นหยังคน อ่าไทยถึงยังอยากไปเที่ยวประเทศลาวเพราะว่าในการท่องเที่ยวประเทศไทยอ่ะคือมันหลายอยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่า หลักๆเนาะในความคิดของแพรวานะทุกคนก็คือหนึ่งอันนี้คือหลักๆเลยคือเพื่อนอยากจะไปอ่ะซอยสนับสนุนเรื่องอ่าการท่องเที่ยวในลาวให้มันดีขึ้นสองคือก็คืออยากจะ ไปตุ่นเรื่องการอ่า เศรษฐกิจเนาะในลาวทุกคนก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องคนลาวได้มีรายได้อิหยังต่างๆเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงในอัตราที่แบบว่าเงินก็เฟ้อเนาะทุกคนของก็แพงเพิ่นก็เลยอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปอ่าอ่า อ่าซอยสนับสนุนหรือว่าอยากจะไปเที่ยวชมเนาะทุกคนเพราะว่า ในความคิดของแพรวานั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเป็นยังไงกะคอยว่ากันอีกทีแต่ในแพรวาหูเลยว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่แพรวาได้อ่านที่แพรวาได้ อ่า ได้เบิ่งน่ะแพรวาบอกเลยว่าแม่นนะทุกคนเพราะว่าจริงๆอ่ะคนไทยไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวลาวก็ได้เพราะว่าประเทศไทยมีที่เที่ยวเยอะมากนะทุกคนถ้าไม่ใช่เหตุผลอย่างที่เบื้องต้นที่แพรวาพูดไปนะแต่จริงๆอ่ะยังมีมากมายกว่านั้นอีกนะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปว่าแพรวาจะมาพูดอะไรให้ทุกคนได้ฟังนะคะโอเคคลิปเรื่องราวในการเที่ยวหรือว่า ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะทุกคนและแพรวาก็ได้กลับมาอยู่กรุงเทพแล้วจ้าหัวหินก็มีแค่คลิปเดียวนั่นเองค่ะแล้วบอกเลยว่าสนุกมากนะค่ะทุกคนตั้งแต่อ่านั่งตั้งแต่ สี่ทุ่มยันหกโมงครึ่งนะมันว่ามันสนุกขนาดไหน <laughs> โอเคนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวา ด้วยนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ